แต่งแบบยกสูงมีบ่ไอ้นะร้านเจ้ามีบ่บ่แม่นมีแต่บักขายเหียนพันแค่แท้ <laughs> มี ไอ้ไม่ได้ขายแต่รถแค่ครับพี่น้อง ตัวสูงๆแต่งสไตล์ยกสูงไอ้ก็ขายครับนะยีราฟซิ่ง 1.9 ยกสูง 2015-16 ครับนะตัว Z ตัวท็อปสุดเลยนะคันนี้พันสูงไม่ใช่พันแค่นะวัยรุ่นออกรถ0 บาทงวดผ่อน 6,000 ครับเบิ่งเลยนะล้อแม็กนี่จัดที่ 3 7ก้านยกเลเซอร์แดงแม็ก SUV ตัวสูงก็รอได้จ้าพี่น้องฟรีดาวจบ0 บาททุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับพี่น้องชมไฮแลนเดอร์นะไม่ใช่พีแลนเดอร์นะนะพีแลนเดอร์มันโตโยต้านะ เมื่อไหร่ด้วยไม้แลนหลายบ่เหมือนแลนมันล้านกว่าแล้วบ่เนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่น80,000แลนหน่อยฮะ นะ อุ้ยสวยงาม นะหัวน็อตเดิมๆครับไม่80,000โลนะไม่ได้วิ่งรอบโลกนะคันนี้ <laughs> นะไม่ยังน้อยอยู่ 80,000นะถ้า 800,000แล่นรอบโลกแล้วไอ้รถเจ้านี่แล่นรอบโลกหรือเปล่า <laughs> นะอ้าวฟรีดาวครับแค่ล้อไม้กับยางไม้นี่ก็คุ้มแล้วนี่นะยกสูงก็ไปน้องนะเพราะว่าบางคนสงสัยว่า เวลาแต่งรถทำไมแต่งมันใส่ล้อยางบางตัวเตี้ยนะต้นทุนมันถูกไง <laughs> ใส่ยางไงก็ล้อกับ 30,000 ไปเลยเนาะ 30,000 กว่านะนี่ก็ใส่ยางไงนี่ก็ใส่ให้นี่ของถือของแพงไอ้ก็ใส่ให้เบิดนะเพราะว่าไอ้มันตามศรัทธาของลูกค้าอยากได้ยางหนายางบางยางยีราฟนะแลนกันล้อเปล่าก็ได้ <laughs> แห้งดีไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> โอ้ยเล่นลายเก็บทองอ้าวฟรีดาวพี่น้องฟรีดาว จบ0 บาทได้แล้วไม่เสียตังค์เราไปเมื่อบ้านปีใหม่ กลับบ้านกลับซองเมื่อบ้านปีใหม่เลยก็ขับรถโกโก้งามไปอวดพ่ออวดแม่อวดพี่น้องเลยพี่น้องนะอวดจากเดือนหนึงเดือนที่สองก็ปล่อยยึดซะ <laughs> หยอกหยอก
แต่หลายเดือนอยู่มันกลับปีเดือน2 เดือนบุญ
นะเมื่อบ้านก็โอ้ยโก้เด้ เสีย ครับ <laughs> อ้าวฟรีดาวก็บอกไปได้มึงออกมาซื้อให้เสียมาดาว 300,000 ดาว 400,000 ผู้ใดจะไปหู้กับมึงมึงฟรีดาวออกนะแม่นบ่ คุยทับไปรถมาดาวว่า 200,000 มาซะเนี่ยนะ นะอ้าว นะ จบ0 บาททุกอาชีพ บ่ต้องไปรอเงินโบนัสออกเด้อพี่น้องเด้อนะเพราะว่าไอ้ไม่ต้องใส่เงินดาวนะหารถเมื่อบ้านปีใหม่อยู่เอาไปใช้งาน เครื่อง 1,900 อาร์คเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงเดิมหม้อกอติ๊กเกอร์เดิม นะสวยงาม 0 บาท 1.9 Z ตัวท็อปนะฟรีดาวน์นะออกรถ0 บาทนะปีแรกงวดผ่อน6,000หลังนั้นผ่อน9,000เดี๋ยวไป แคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์ แอดไลน์ที่หน้าไลน์แอด Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้นะโมเมนต์ว่าจะขายรถแค่เด้อนะพันบ่แค่อ้ายก็มี <laughs> อย่าว่ายกสูงสั่งเข้ามา แต่มันบ่ฮิตคือจังพันแค่น่ะนะพันแค่เนี่ยอุ้ยมักหลายวัยรุ่นมักหลาย <laughs> เอาใจผู้เฒ่าผู้แก่นะ FC ยกสูงแน่พี่น้องอ้าวนะวิธีการจองแอดไลน์ที่หน้าไลน์แอด Facebook YouTube หรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา 3 อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เกษมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้นะช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่น เอาไปเฮ็ดกิน เอาไปลงสาง เอาไปเข้าสวนนะจบ0 บาททุกอาชีพครับพี่น้องแก้ว